วิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยองนะครับมีการเปิดงานอาชีพอนาคตนะครับกับว่าที่เศรษฐี RIETC นะครับมีการจัดประกวดแข่งขันหุ่นยนต์ Cover Dance แล้วก็หนูน้อยบาริต้านะครับมุ่งที่จะเผยแพร่การเรียนการสอนสายอาชีพ เพื่อเป็นทางเลือกในการต่อยอดให้กับผู้ประกอบการในอนาคต ว่าที่ร้อยตรีพิรุณเหมรักษ์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดระยองครับเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับซึ่งจัดขึ้นที่วิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยองโดยมีเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาจากโรงเรียนต่างๆในอำเภอบ้านฉางเข้าร่วมกิจกรรม ภายในงานนะครับมีการจัดประกวดแข่งขันหุ่นยนต์ Cover Dance ระดับชั้นมัธยมศึกษาชิงเงินรางวัล 10,000 บาทและการประกวดหนูน้อยบาริต้าแต่งหน้ากาแฟให้เป็นรูปต่างๆในระดับชั้นประถมศึกษาชิงเงินรางวัล 10,000 บาท นอกจากนี้นะครับยังมีกิจกรรมนิทรรศการอาชีพด้านอุตสาหกรรมช่างเชื่อมแล้วก็ช่างกลระบบทางข้ามถนนอัจฉริยะหุ่นยนต์แขนสากอุตสาหกรอุตสาหกรรมอาชีพอนาคตกับว่าที่เศรษฐีพร้อมกันนี้ยังมีซุ้มที่ปรึกษากับอาชีพอีกด้วย ทั้งนี้นะครับงานดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเป็นการสร้างทางเลือกในการศึกษาสายอาชีวศึกษาให้กับนักเรียนและสามารถนำทักษะวิชาชีพไปประกอบอาชีพในอนาคตเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนนักศึกษาผู้ปกครองและประชาชนทั่วไปเข้าใจแนวทางการจัดการเรียนการสอนด้านอาชีพของวิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยองรวมทั้งเพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาเพื่ออาชีพและสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศต่อไป